ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ติ๋มเชฟประจำบ้านอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ แม่ติ๋มจะชวนทำมามาพาทำอ่า ไก่ใต้น้ำนะคะ อันนี้แม่ติ๋มก็จะทำเครื่องปรุงก่อนนะคะ เครื่องปรุงนะคะก็จะมีนี่นะคะ ในครกนี่นะคะ จะมีพริกไทยนะคะ อันนี้รากผักชีนะคะ อันนี้เม็ดของกะเพรานะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ อ่าเดี๋ยวนะคะ อ่าอันนี้ตะไคร้นะคะ
ตะไคร้ซอยค่ะ
ตะไคร้นะคะ นี่ข่านะคะ
ค่ะซอย
ข่านะคะ ข่านะคะ อันนี้อ่า อ่าแม่ติ๋มจะใส่พริกไปหน่อยหนึ่งเนาะเนี่ยนะคะกลัวจะไม่
พริกขี้หนูเม็ดเล็กค่ะ
เนี่ยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ในนี้นะคะจะมี หัวหอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะนี่นะคะ แล้วก็พริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ ใส่ไปนะคะ ค่ะ และอันนี้ขมิ้นนะคะนี่นะคะ ใส่ไปค่ะแค่นี้นะคะ เราก็โขลกไปนะคะเราตำเนี่ยให้มันไม่ต้องละเอียดมากนะคะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาไปไอ้ คลุก กับไก่นะคะนะคะค่ะแต่เดี๋ยวถ้าทำถึงตอนนั้นแล้ว เดี๋ยวแม่ติ๋มจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมกะปิไปหน่อยนะคะ
แล้วเราก็ตำต่อใช่ป่ะ
ตำต่อ ค่ะ ตำประมาณนี้นะคะ ค่ะแค่ละเอียดแค่ประมาณนี้ค่ะ นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าแม่จะเอาที่ตำเนี่ยค่ะ ไปทำอะไรต่อนะคะ ไปต่อคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้น้ำพริกที่แม่ติ๋มพูดนะแม่ติ๋มก็โขลกเสร็จแล้วนะคะ เอาเท่านี้นะคะ ไม่ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แล้วก็พริกใส่ไปเลยนะคะ เห็นนะคะ พริกใส่เลยนะคะ ค่ะ แค่นี้เราก็ใส่เครื่องปรุงไปนะคะ ใส่ชูรสสักหน่อยนะคะ รสดีนะคะ อันนี้น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลหน่อย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้ซอสฝาเขียวนะคะ อันนี้น้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำปลาสักเล็กน้อยเนาะ พอนะคะ ใส่ถุงมือ ตอนนี้เราก็ทำการขยำนะคลุกให้เข้ากันนะคะ คลุกให้เข้าเข้ากันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ทิ้งไว้สัก สิบนาทีหรือสิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยทำต่อนะคะ ติ๋มโขลกพริกนะคะ สับไก่แม่ติ๋มก็เอามาหมักกันนะคะ เอามามามาอันเนี้ยเนี่ยให้เข้ากันอย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วแม่ติ๋มก็จะมาตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟ
เราทิ้งไว้สิบห้านาทีแล้วค่ะ
ค่ะ ครบสิบห้านาทีนะคะ ตอนนี้แม่ติ๋มก็จะเอาน้ำใส่นะคะ ไอ้ในไก่เนี่ยเราไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เราไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องอะไรนะคะ เนี่ยนะคะ เราไม่ต้องมีน้ำนะคะ ค่ะ เอาใส่ไว้นี่ค่ะ ค่ะ
อ๋อเอาน้ำใส่ไว้ข้างบน
ใช่ค่ะ แล้วแล้วทีนี้เราต้องเปิดไฟให้ ไม่ต้องไฟแรงนะคะ ไฟให้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะ อ่า ถ้านี่แล้วก็มากลับนะคะ มาคนๆ แล้วก็
เรามาดูว่าไก่มันสุกหรือยังเนาะครึ่งชั่วโมง ถ้ามันยังไม่สุกเราก็คนคนค่ะ
ค่ะ นะคะ อ่า ทุกคนคะ ไก่แม่ติ๋มเนี่ยก็ได้แล้วนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เรายกดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ ว้าว หอมซะไม่มีอ่ะตอนนี้เราก็เอา อันนี้นะคะใส่ไปนะคะอันนี้ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดกับกะเพรานะคะใบมะกรูดมันก็ปนกันแล้วเนาะ ลูกก็ปนกันแล้วนะคะ เอาใส่นะคะ ค่ะใส่ใบกะเพรานี่ใส่ไปเยอะก็ดีจะหอมดีนะคะ ค่ะใส่ไปค่ะ นะคะ ตอนนี้เราก็คนนะคะ นี่ค่ะ
เท่านี้เราก็เสร็จแล้วใช่ไหมแม่
ค่ะเป็นอันว่าเสร็จนะคะไก่ใต้น้ำนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็เจอกันบนโต๊ะอาหารเช่นเคยนะคะ
ค่ะไก่ใต้น้ำของแม่ติ๋มพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
นี่นะคะ ทุกคนคะ ไก่ใต้น้ำของแม่ติ๋มก็สุกเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะนะคะทุกคนนะคะแม่ติ๋มชวนมากินกับแม่ติ๋มเลยนะคะเชิญชวนนะคะแล้วก็มีไข่เจียวค่ะนะคะค่ะไข่เจียวด้วยนะคะค่ะ ค่ะวันนี้แม่ติ๋มทำไก่ใต้น้ำนะคะค่ะแม่ติ๋มก็ทำแล้วอ่า ชวนเพื่อนๆทุกคนลูกๆหลานๆทุกคนนะคะมากินด้วยกันนะคะอ่าแม่ติ๋มจะกินกันนะคะ นะคะ อ่าขอชิ้นที่เป็นเนื้อเนื้อเนาะ นะคะ
มันแปลกนะแม่มันมีน้ำขึ้นมาได้ยังไงอะเราไม่ได้ใส่น้ำ
อันนี้อันนี้แม่ติ๋มไม่ได้ใส่น้ำนะคะน้ำไก่เขาออกมานะคะนี่นะคะ น้ำไก่นะคะนี่นะคะ น้ำไก่ออกมานะคะ เนี่ยค่ะนะ แม่ติ๋มกินเนี่ยค่ะ นี่นะคะ
ทำออกมาแล้วร้อนเลยค่ะตอน เป็นไงแม่
อร่อยค่ะ ทุกคนลองเอาไปทำดูนะคะไม่ยากเลยค่ะเครื่องปรุงก็อย่างที่แม่ติ๋มเอ่อเอ่อบอกไปเมื่อตะกี้ก่อนที่แม่ติ๋มจะโขกกันนะคะ รสเนี่ยนะคะกลมกล่อมเลยค่ะกลมกล่อมแต่ไก่ถ้าเป็นไก่ เนื้อเปื่อยเปื่อยเละๆมันก็คงจะไม่อันนี้แม่ติ๋มเป็นไก่ ไก่ที่ไก่เหนียวอะเนาะเนื้อจะแน่นนะคะอร่อยค่ะอร่อยอร่อยกลมกล่อมเลยทีเดียวค่ะนะคะค่ะทุกคนนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะแม่ติ๋มฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามแม่ติ๋มด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้แม่ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะแม่ติ๋มก็ขอตัวกินก่อนนะคะทุกคนค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ